อยากให้รู้นะครับอยากให้อยากให้ลูกๆรู้ความในใจของพ่อของแม่นะครับ ว่า เราควรจะให้อภัยกันนะครับควรจะให้อภัยกันนะครับเราเราควรหยุดได้แล้วก็ควรหยุดได้แล้วเพราะว่าลูกทุกคนนะครับก็เป็นคนดีนะครับเป็นคนดีมีความคิด ฉลาดกันทุกคนนะครับก็ในเมื่อ ในเมื่อมัน ไม่เข้าใจกันก็ขอให้ต่างฝ่ายต่างหยุดนะครับหยุดหยุดเถอะนะครับถึงถึงจะดีนะครับถึงจะดี คือ ถ้าหากถ้าหากรักพ่อรักแม่นะครับรักพ่อรักแม่ ก็ขอให้เข้าใจในตรงนี้นะครับ พ่อแม่นะครับรักลูกเสมอนะครับ รักลูกเสมอ ไม่ว่าจะ ยังไงก็ยังรักนะครับ งั้นก็ถ้าหากลูกรักพ่อรักแม่ก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันอย่าว่าให้กันเลยถ้าหากต่างฝ่ายต่างว่าให้กันก็จบไม่จบไม่สิ้นเนาะไม่จบไม่สิ้นคนเขาก็ เอาไป เรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆไปทำให้มันบานปลายเรื่อยๆเราก็ พ่อก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือ เราก็คุยกันไม่ค่อยเข้าใจกันเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ พ่อพ่อขอพูดคำว่า เราคุยกัน ไม่เข้าใจกัน พ่อเลยมาทำทำคลิปคลิปนี้คลิปนี้นะครับขอฝากถึงลูกทุกคนนะครับขอฝากถึงลูกทุกคน ไม่ว่า ไม่ว่าคนใหญ่คนโตคนเล็กนะครับ ถ้าหากสงสารพ่อ สงสารแม่นะครับ ก็ก็ขอให้ก็ขอให้ก็ขอให้หยุดไปอะไรที่มันดีอะไรที่มันดีแล้วก็ทำไปนะ อะไรที่มันดีที่ที่ทำแล้ว ไม่ผิดจารีตประเพณีบ้านเมืองไม่ผิดกฎหมายก็ทำไปเถอะพูดไปเถอะ เรา พ่ออยากให้ลูกพูดแต่สิ่งดีๆนะ สิ่งดีๆสิ่งสิ่งไหนที่มันพูดแล้วมันสร้างสรรค์พูดพูดไปแล้วมันมีความรู้สึกเอบอึ ไม่ไม่ผิดกับหูของคนอื่น ไม่ผิดกับจิตใจของคนอื่นพูดไปเถอะนะ ถ้าหากพูดไปแล้ว มันไปกระทบกระทั่งจิตใจของคนอื่น มันก็เป็นการไม่ดีนะครับมันก็เป็นการไม่ดี เป็นทุกวันนี้อยู่ทุกวันนี้ได้ก็เพราะอะไร นั่นแหละ คือต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกัน พ่ออยู่ทางแม่อยู่ทาง ลูกอยู่ทาง ส่วนคนอื่นเขาจะว่ายังไงก็ปล่อยเขาไปปล่อยเขาว่าไป แต่พ่ออยากให้ครอบครัวเรา เข้าใจกันแล้วหันหน้าเข้าหากัน ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่ายังยัง ไม่พูดไม่คุยกันก็ตาม ก็ขออย่าได้เอ่ยพาดพิง ถึงซึ่งกันและกัน เนาะ ต้องเข้าใจต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ คือพ่อขอพ่อก็ไม่ได้ว่าคนอื่นเลยนะส่วนคนอื่นเขาจะว่ายังไงพ่อก็เคยว่าเคยว่าว่าใครจะด่าก็ด่าไปใครจะว่าเขาว่าไปขอลูกเมียอย่าด่า พ่อขอร้องแค่นี้พ่อก็ขอร้องมาตั้งนานนะครับ ทีนี้ พ่อก็ขอร้องลูกบ้างว่า ลูก อย่า อย่าคิดอย่าพูด ให้มันเป็นประเด็นอย่าทำคอนเทนต์ให้มัน ให้มันหนักนะเราทำคอนเทนต์ดีๆถ้าตามธรรมชาติตามธรรมดาไม่ต้องดึงดูดอะไรให้คนเข้าไปดูถ้าหากคนเขาจะไปดูแล้ว เขาสนใจแล้ว เอฟ ซี เราเป็นแฟนพันธุ์แท้เราแล้วเขายังไงเราเราพูดยังไงเราทำยังไงเขาก็เข้าไปดูเหมือนเดิมนะครับดูเหมือนเดิมเขาดูเขาดูเราด้วยความรักเขาดูเราด้วยความเมตตาด้วยความสงสาร ไม่ใช่ว่าเขาดูเราด้วยความอะไรที่มันไม่ดีไม่งามนะอันนั้นน้อยคนนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ มันมันเขาดูครั้งเดียวเขาดูครั้งเดียวเขารู้เขารู้นิสัยใจคอเราแล้วเขาก็ไม่อยากดูอีกนะ เขาก็ไม่อยากดูอีก ถ้าเขาดูแล้วมีความเพลิดเพลินเออดูแล้วมันสนุกนะดูแล้วมันมันไม่ทำให้เราเครียดนะเขาก็อยากดูต่อไป ฉะนั้นคลิปนี้ พ่อก็ไม่ได้ว่าคนอื่นนะครับพ่อก็ไม่ได้ขออะไรมากมายพ่อก็ขอให้ ให้ลูกให้อภัยกันนะครับถึงว่าผิดไปแล้วเออพลาดไปแล้ววันดีคืนดีเออนึกคิดได้ นั่นแหละเรื่องราวมันอะไรมันจบลงไปด้วยดีแล้วพ่อจะเป็นคน กล่าวกับทุกคนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้พ่อก็เข้าใจว่า ต่างฝ่ายก็ต่างร้อน ต่างฝ่ายก็ต่างลงไม่ได้ เดินหน้า กับหลังหันไม่ได้ แต่ก็พ่อก็ขอว่า ถึงเราจะกลับ หันหลังให้กันก็ ให้มัน ให้มัน พูดในสิ่งที่ดีๆนะอย่าให้มันแตกแตกร้าวไปกว่านี้ แตกร้าวไปกว่านี้อันนี้เป็น เป็นความรู้สึกของพ่อ บางวันเวลาพ่อขึ้นไลฟ์โอ้โหหัวเราะสนุกสนาน นั้นคือ เราไม่อยากจะให้คนอื่นรับทราบความในใจของเราแท้ที่จริงแล้ว บางวันพ่อก็ร้องไห้ บางวันพ่อก็หัวเราะ คล้ายๆกับว่าพ่อ สติไม่ดี อันนี้พ่อพูดตามความจริง เพราะอะไร ก็เพราะ อีกหน่อยก็ดูข่าวอีกหน่อยก็ดู คนนั้นคนนี้เอาไปว่าเอาครอบครัวเราไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เออ ก็เลย ความที่ไม่สบายใจของเรา ถ้าเป็นกับคนอื่นก็ก็ยังดีมาเข้ากับครอบครัวของเราลูกของเรา เออ ทั้งทางที่ตากับยายรักกันมาดีๆ ก็ยังมามา มาอยู่คนละฝั่งละฝ่าย มันก็เป็นเพราะอะไรเนาะ แต่ก็ยังไงก็ตามต่อไปนะครับ เรื่องราวมันจะดีก็ก็ต้องเราต้องเงียบเราต้องเงียบนะครับ คนอื่นเขาจะว่าไปก็ว่าเขาไปเถอะ เราก็อย่าทำคอนเทนต์อะไรที่ที่ให้มันที่ให้มันรุนแรงเกินไปเนาะ อย่า อย่าให้มันรุนแรงเกินไป ส่วนคนอื่นเขาจะทำยังไงก็แล้วแล้วแต่ของเขาแล้วแต่สไตล์ของใครของมัน ถ้าพ่อคิดอย่างนี้นะพ่อคิดอย่างนี้นะ นี่ก็ขอฝากขอฝากนะครับขอฝากทั้งทั้งทุกคนนะครับเพราะว่าลูกของทุกคนเขาก็เป็นคนดีทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นพี่สาวน้องชายน้องสาว แล้วก็ลูกเขยทั้งสามนะครับ ก็เป็นคนดีทั้งหมดนะครับ ก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ต่างฝ่ายก็ขอขอให้เข้าใจกันถึงไม่เข้าใจกันก็ขอ ก็ขอให้ ก็ขอยุติในการที่ ขึ้นไลฟ์หรือว่าทำคลิปหรือขึ้นไลฟ์หรือทำคลิป อย่าให้มันไปบาดหมางจิตใจกันต่อไป ทั้งๆที่หัวใจเรามันเป็นแผลอยู่แล้ว อย่าไปซ้ำเติมกันอย่าไปซ้ำเติมกัน นะ ให้เขารักษาแผลของใครของมัน ทีนี้ก็ปัญหามันก็หนัก หนักหนาอยู่แล้ว แทนที่เราจะไปแก้ปัญหาอะไรที่มัน ที่มัน ที่มันหลายที่มันโอ้โหยุ่งยากนะครับกับเรามาแก้ปัญหาคนในครอบครัว มัน มันก็เลย คนที่เป็นทุกข์ก็คือใคร เป็นทุกข์ก็คือพ่อแม่นะครับเป็นทุกข์นะครับ ฉะนั้นคลิปนี้นะครับคลิปนี้ขอฝากนะครับพ่อขอฝาก เพราะลูกทุกคนเป็นคนดี ลูกทุกคนก็เป็นคนดี ไม่ใช่ว่าลูกทุกคนไม่ได้เรียนลูกทุกคนก็เรียนรู้ ประสบการณ์มาเยอะแยะทุกคนนะครับ ประสบการณ์มากมายยิ่งกว่าพ่ออีก นั้นพ่อก็ขอขอแค่ว่าต่อไปนะครับต่อไปก็ขออย่าได้ อย่าได้ทำคอนเทนต์ให้มัน ให้มันหมางใจกันให้มัน ให้คนอื่นเอาเอาเอาเราไปว่าเนาะ เอาเราไปเป็นประเด็น ดังนั้นคลิปนี้นะครับคลิปนี้พ่อก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็ขอฝากถึงลูกว่า น้ำตาพ่อตกใน ในเมื่อเห็นลูกทะเลาะกัน